เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ทันข่าวภาคค่ำฟุตบอลไทยโดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย ชนาธิปประเดิมแอสซิสต์ซูซูกิเหมา2พาคอนซาโดเล่ซัปโปโรบุกทุบอุระวะถึงถิ่นกระจุยเจชนาธิปสงกสินลงเล่นครบ 90 นาทีทำ1แอสซิสต์ช่วยคอนซาโดเล่ซัปโปโรบุกทุบอุระวะเรดไดมอนด์ได้ถึงถิ่น 2-0 โดยมูซาชิซูซูกิเหมาคนเดียว 2 ประตูพาทีมเก็บชัยชนะในซีซั่นนี้ได้เป็นนัดแรกในศึกเจลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาฟุตบอลเจลีก 2019 นัดที่ 2 อุระวะเรดไดมอนด์เปิดสนามไซตามะสเตเดียมรับการมาเยือนของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะฮะออสฟันโดเดอโอลิเวล่ากุนซือมากประสบการณ์ชาวบราซิเลียนของอุระวะเรดไดมอนด์ยังจัดทัพใหญ่ลงสนามนำทัพโดยยูสเกะคาชิวากิกองกลางกัปตันทีมที่จะคุมทีมแดนกลางร่วมกับเอเวอร์ตันดาวเตะชาวบราซิลที่ยืมมาจากปอร์โตโดยมีเคนยูซูกิโมโตะจับคู่กับชินโซโคโรกิล่าตะข่ายขณะที่มิไฮโลเปโตวิชกุนซือชาวเซอร์เบียของคอนซะวางเจชนาธิปสงกสินเป็นตัวจริงในเกมรุกร่วมกับอันเดอร์สันโลเปสและที่ได้ลงยืนกองหน้าตัวเป้าแทนเจโบทรอยที่มีชื่อเสียงเพียงตัวสำรองพร้อมกับส่งลูคัสเฟอร์นันเดสที่ยืมมาจากวิตอเรียทีมลีกบราซิลเล่นวิงแบ็กขวาแทนเรียวตะฮายาสกะเกมเปิดฉากมาได้ 2 นาทีเศษเป็นทีมเยือนที่ได้ประตูออกนำเร็ว 1-0 จากการขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายและเปิดเข้ากลางให้กับแอนเดอร์สันโลเปสเตะต่อเข้ากรอบเขตโทษให้กับมูซาชิซูซูกิอดีตกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นชุดแชมป์ U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2016 ซึ่งมีเชื้อสายมาจากจาเมกาชิปบอลข้ามผู้รักษาประตูอย่างเหนือชั้นนาทีที่ 11 เป็นโอกาสของคอนซะจากจังหวะที่อากิโตะฟุกุโมริวางบอลจากฝั่งซ้ายเข้าไปในกรอบเขตโทษแอนเดอร์สันโลเปสพักออกมาหมายจะเอาบอลลงแต่กระดอนยาวไปหน่อยเข้าทางมูซาชิซูซูกิล้มตัวตวัดยิงบอลพุ่งข้ามคานออกไปนิดเดียวนาทีที่ 18 ชนาคุงเรียกเสียงฮือฮาทั้งสนามเมื่อไขว้บอลส่งต่อให้กับแอนเดอร์สันโลเปสจ่ายบอลเร็วทะลุช่องให้กับมูซาชิซูซูกิหลุดเข้ากรอบเขตโทษเตะบอลหนีชูซาคุนิชิกาวะนายด่านเจ้าบ้านทว่าบอลแรงออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 27 ชนาธิปจัดแอสซิสต์แรกของตัวเองในซีซั่น 2019 เมื่อแทงบอลอย่างงามให้กับมูซาชิซูซูกิหลุดเข้าไปซัดให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรบุกนำอุระวะเรดไดมอนด์ไป 2-0 นาทีต่อมาชนาธิปสงกสินฉวยโอกาสลองยิงเองบ้างแต่บอลดันไม่ตรงกรอบและหมดครึ่งแรกคอนซาโดเล่ซัปโปโรนำไป 2-0 เริ่มมาต่อกันครึ่งหลังอุระวะเรดไดมอนด์ทำการเปลี่ยนตัวก่อนส่งแอนดรูนาบูธลงมาแทนเคนยูซูกิโมโตะนาทีที่ 57 เจ้าถิ่นได้มีโอกาสลุ้นก่อนเมื่อได้ฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษโยสุเกะคาชิวากิเปิดบอลไปที่หน้าประตูแต่แนวรับคอนซาโดเล่ยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้เกมผ่านเกือบ1ชั่วโมงไปเจ้าถิ่นเปลี่ยนตัวอีกครั้งโดยส่งเคอิชิบะตะลงมาแทนคาซุกินากาซาวะต่อมาเรียวสุเกะยามานาเกะแบ็กซ้ายทีมชาติญี่ปุ่นของเดอะเรส เปิดบอลเข้าไปให้กับชินโซโคโรกิตวัดวอลเล่แบบตามน้ำหนักแต่กูซุนยุนยังเซฟดีปัดบอลออกหลังได้อย่างบุดวิด10 นาทีต่อมาทีมเยือนยังมีโอกาสได้จบสกอร์บ้างเมื่อได้ฟรีคิกระยะประมาณ30 หลาอากิโตะฟูโกโมริวิ่งมากดด้วยซ้ายยิงเต็มๆข้อบอลพุ่งข้ามคานออกไปแบบไม่มีลุ้นนาทีที่ 76 เจ้าบ้านได้จบเสียวจากจังหวะเรียวสุเกะยามานาเกะเปิดลูกเตะมุมจากทางซ้ายให้กับโทโมอากิมาคิโนะกระโดดโถมมาโหม่งทั้งตัวแต่บอลยังไม่เข้ากรอบออกข้ามคานไปอีกต่างหาก2 นาทีสุดท้ายอุระวะเรดไดมอนด์เปลี่ยนตัวโควต้าสุดท้ายโดยส่งมาตินัสลงมาแทนโยสุเกะคาชิวากิขณะที่ผู้มาเยือนส่งเจโบทรอยลงมาแทนแอนเดอร์สันโลเปสโดยช่วงท้ายเกมเจ้าบ้านพยายามเปิดเกมกดดันอย่างหนักแต่ก็ไม่เป็นผลหมดเวลาคอนซาโดเล่ซัปโปโรจึงบุกทุบอุระวะเรดไดมอนด์ไปได้ถึงถิ่น 2-0 เก็บชัยชนะในซีซั่นนี้ได้เป็นนัดแรกก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะฮะเจชนาธิปทำแอสซิสต์ไป1ลูกนะฮะแล้วก็ทางคอนซะก็สามารถชนะอุระวะได้ 2-0 นะครับผม มาดูข่าวต่อไปกันนะฮะยังเป็นข่าวของเจลีกกันอยู่นะครับผมโดยข่าวนี้จะเป็นฝากฝั่งของทางฐิติพันธ์บ้างนะฮะว่ามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ฐิติพันธ์ลงเต็มเกมโออิตะพลาดท่าโดนมัตสึโมโตะบุกเชือดคาถิ่นฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ได้รับโอกาสลงสนามครบ 90 นาทีในเกมที่โออิตะทรินิตะต้นสังกัดเปิดบ้านแพ้กับมัตสึโมโตะยามาเกะอีกหนึ่งน้องใหม่ในเจลีกดีกรีแชมป์ J2 2018 ไปด้วยสกอร์ 0-1 ส่งผลให้ทีมของเจ้านิวแพ้เป็นเกมแรกในซีซั่นนี้ในฟุตบอลเจลีก 2019 เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา เกมนี้โทโมฮิโร่ คาตาโนซากะเฮดโค้ชเจ้าถิ่นยังยึดทีมตัวจริงจากเกมแรกลงเล่นแบบยกชุดเจ้านิวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางพลังไดนาโมทีมชาติไทยคุมแดนกลางพร้อมตัวหลักอย่างคาโอรุ ทาคายาม่าเรียวสุเกะ มาอิดะ คาซุกิ โคสุกะ เรียวทาโร่ อิโตะและโนริอากิ ฟูจิโมโตะดาวยิงของทีมที่เหมาซัดในเกมแรกเริ่มมาเพียง 4 นาทีกลายมาเป็นยามานาเกะที่เกือบขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 31 ยูยะฮาชิโยชิได้ซัดไกลหน้ากรอบเขตโทษบอลติดไซก้อยบอลหลุดเสาออกไปนิดเดียวจากนั้นยังเป็นโอกาสของแชมป์ J2 2018 และวิดได้สกอร์เพิ่มหลังบุกหนักอยู่นานในนาทีที่ 12 เมื่อเรียวทากาฮาชิเปิดบอลจากขวาแต่ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์สกัดบอลออกมาได้จากกรอบเขตโทษรูปเกมของทั้งสองทีมยังคงคู่ขี้สูสีกันส่วนใหญ่แล้วอยู่บริเวณกลางสนามแทบจะไม่มีโอกาสลุ้นทำประตูเลยถัดมานาทีที่ 43 ยามานากะน่าจะได้ประตูขึ้นนำสุดๆเมื่อแซจินโยได้แปรหนึ่งๆในกรอบเขตโทษกำลังจะเสียมุมแต่ชุนทาคากิพุ่งปัดออกไปได้อย่างวุดวิดหลังจากนั้นก็ยังทำอะไรกันไม่ได้จบครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 50 ยามานากะที่โหมบุกใส่มาได้ประตูขึ้นนำไป 1-0 แนวรับทินิตะมงสกัดพลาดเกือบทำเข้าประตูตัวเองโดยชุนทาคากิบินปัดบอลออกไปก่อนจะมาตกเข้าทางเรียวนากาอิตามซ้ำจ่อๆแบบไม่เหลือ จากนั้นนาทีที่ 64 ทีมเยือนเกือบได้ลูกที่ 2 จากอิบุกิฟูจิตะ ได้หลุดมาซัดจ่อๆแต่ยังไปตรงตัวซุนทาคากิโดยใช้อกเซฟไว้ได้ ต่อมานาทีที่ 75 แซจินโยลองซัดไกลหน้ากรอบเขตโทษพยายามยิงยัดเสาแรกแต่ชุนทาคากิเซฟออกไปได้อีกแล้วหลังจากนั้นโออิตะขึงบุกอย่างหนักหน่วงทวงประตูคืนแต่เจาะเกมรับทีมเยือนไม่เข้าจบเกมโออิตะทรินิตะเปิดบ้านแพ้มัตสึโมโตะยามากะ 0-1 ส่วนข่าวต่อไปจะเป็นข่าวเกี่ยวกับไทยลีกนะฮะโดยเริ่มจากวรชิตผนึกเกิกฤทธิ์นำทัพชลบุรีบู๊เดือดเขี้ยวสมุทรฉลามชลชลบุรี FC เปิดรังสนามชลบุรีสเตเดียมรับมือเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2019 ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมที่สนามชลบุรีสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกาดาร์บี้แมตช์ตะวันออกเจ้าถิ่นฉลามชลชลบุรี FC ที่บุกเจ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2-2 เปิดบ้านรับมือเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ที่ประเดิมคว้า 3 แต้มจากการเปิดบ้านเฉือนเชียงใหม่ FC ไป 3-2 โดยโค้ชโบ้จักรพันธ์ปันปีกุนซือชลบุรี FC ยังคงใช้งาน 2 แข้งที่โดนใบแดงจากเกมแรกทั้งณัฐพงษ์เปพาสและลูเคียนอัลเมดาหลังจากทั้งคู่โดน 2 ใบเหลืองเป็นใบแดงไล่ออกไปแต่คงยังลงได้เพราะถือเป็นการสะสมใบเหลืองยังไม่ครบทั้ง 4 ใบไม่ได้นับใบแดงโดยตรงยังคงลงสนามผนึกกำลังร่วมกับวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญรวมถึงเกิกฤทธิ์ทวีการด้านโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพกุนซือของสมุทรปราการซิตี้ไม่มีปัญหาในการจัดทัพแกนหลักจากเกมแรกยังพร้อมซัดฉลามทั้งอลิสซาริโฟวิชธีรพลเยาะเย้าพิชาอุทารวมถึงกัปตันทีมมาเท่พีระดลฉ่ำรัศมีโดยเกมนี้จะถือเป็นเกมแรกที่ชลบุรี FC เปิดบ้านรับมือสมุทรปราการซิตี้ในไทยลีกหลังจากที่สมุทรปราการซิตี้เปลี่ยนรุกมาจากพัทยายูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเชียงใหม่ใส่เต็มสูบหวังคว้าชัยเหนือสุโขทัยประเดิมไทยลีกเจ้าถิ่นพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC หวังประเดิมคว้า 3 แต้มแรกในเวทีไทยลีกจัดเต็มส่งมุสตาฟาอาซัดซอยนำทัพรอปะทะค้างข่าวไฟสุโขทัย FC ที่มีกัปตันจอห์นบาโจนำทัพที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เวลา 2 ทุ่มตรงวันนี้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2019 ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปดาร์บี้แมตช์ของเมืองเหนือเจ้าถิ่นพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC บุกแพ้สมุทรปราการซิตี้ 2-3 เปิดชามอ่างยักษ์รับมือยอดทีมเหนือล่างค้างคาวไฟสุโขทัย FC ที่เปิดรังเจ้ากับทูแบงกอก 1-1 โดยเอดูอาโด เปเรล่ากุนซือแซมบ้าของเชียงใหม่ FC หวังประเดิม 3 แต้มแรกในประวัติศาสตร์ไทยลีกเกมแรกในบ้านตัวเองเกมนี้จะหนักจัดเต็มมุสตาฟาอาซัดซอยทีมชาติอัฟกานิสถานรวมถึงเอกนิษฐ์ปัญญาเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งรวมถึงดาวิดบาร่ากองหน้าแซมบ้าพร้อมจบสกอร์ด้านลูโบเมียลีซอฟกี้กุนซือเซอร์เบียของทีมสุโขทัยกำลังอยู่ในความมั่นใจสุดๆหลังเกมแรกเปิดบ้านเจ้ากับทูแบงคอก 1-1 โดยที่เด็ดยังมีจองมยองโอคับฟ้าบุญมาตุนรวมถึงจอห์นบาโจกัปตันทีมร่างเล็กที่ฟอร์มบุกเมืองเหนือยังแจ่มอยู่โดยเกมนี้จะถือเป็นเกมแรกที่เชียงใหม่ FC เปิดบ้านรับมือสุโขทัย FC ในศึกไทยลีกหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอในเวทีลีกสูงสุดเลย บิ๊กแมตช์แบงกอกจัดทัพใหญ่หวังเผด็จศึกเมืองทองมาโน่เพอร์คิงกุนซือทรูแบงคอกยึดคู่หัวหอกวันเดอร์หลุยเนลสันโบนิยาผนึกทริสซองโดพิรพัฒน์ชนชัยยาทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรหวังเผด็จศึกกิเลนผยอง SCG เมืองทองที่โค้ชเป้ไพโรจน์บวรวัฒนดิลกมีช้อยตัวเดียวต้องบุกชนะอย่างเดียวหลังจากที่เปิดรังพ่ายประเดิมคู่แข่งเกมแรกวางธีรศิลป์แดงดาแอเบอร์ตี้อองจูแลกหมัดไปเลยการแข่งขันไทยลีก 2019 ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมนี้บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่สนามม.รังสิตเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านรับมือกิเลนผยอง SCG เมืองทองโดยผลงานเกมแรกทรูแบงคอกบุกเจ้าสุโขทัย FC ไป 1-1 ส่วน SCG เมืองทองเปิดรังก็พ่าย PT ประจวบไป 0-1 มาโน่เพอร์คิงกุนซือลูกครึ่งเยอรมันบราซิลยังหมดสิทธิ์ใช้งานวันชัยจารุนงคานแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่ยังเจ็บยาวส่วนรายของอเล็กซานเดอร์ชีทฮาร์กมิดฟิลด์ลูกครึ่งยังต้องเช็คฟิตอีกครั้งโดยมาโน่ยังสามารถจัดแกนหลักอย่างทิสซองโดรพิรพัฒน์โนชยาทศวรรณลิ้มวรรณเสถียรธีรเทพวิโนไทยมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเจอทีมเก่าด้านคู่หอกยังเชื่อใจเนลสันโบนิยาและวันเดอร์หลุยแม้จะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในครึ่งหลังในเกมแรกหลังโชว์ฟอร์มให้ออกก็ตามขณะที่โค้ชเบ้ไพโรจน์วัฒนดิลกกุนซือ SCG เมืองทองที่ประเดิมซีซั่นด้วยการพ่ายคาบ้านนัดนี้แม้จะเจอศึกหนักกับการเยือนถิ่นแข้งเทพแต่สภาพทีมโดยรวมถือว่าคีแมนยังพร้อมลุยนำโดยดังวันลำผู้รักษาประตูโอบันซ็อกเซนเตอร์ฮาร์ฟสารัตอยู่เย็นอองจูแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสธีรศิลป์แดงดารวมถึง AK9 อดิศักดิ์ไกรสอนทั้งสองทีมมีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดนะเกมนี้เพราะถ้าหากยังไม่ชนะถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เก้าอี้กุนซือสั่นคลอนและนี่ก็เป็นข่าวภาคค่ำฟุตบอลไทยประจำวันที่ 2 มีนาคม 2512 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ